ในส่วนของ main vocal ให้ดีที่สุดไปพร้อมๆกับเพื่อนทั้งหมด
กูยังไม่เห็นหน้าออฟโรดเลย อี พี เนี้ย
เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนฝากติดตาม
ออฟโรดยังอยู่ในรายการใช่ไหม
นี่ไงออฟโรดฟิลฟิล
เป็นคนที่มี skill การเต้นที่ต้องบอกว่าโดดเด่นมาก และเด็กฝึกที่ได้
ออฟโรดก็ยังไม่เข้านะ
ออฟโรด
คือ
ห้าโหวตเขาคนนั้นคือ
อุ้ยจับมือกันแล้ว
moment
ออฟโรด
ว้าวออฟโรด top five top five พูด
คือก่อนอื่นเลยอ่ะเราต้องขอบคุณผู้ชมทางบ้านทุกๆคนขอบคุณที่โหวตให้ออฟโรดแบบจากอันดับท้ายๆอ่ะจนขึ้นมาจนตรงนี้อ่ะคือมันเหนือความคาดหมายของรถมากจริงๆนี่ก็ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณครับออฟโรดครับยินดีกับ top ห้าด้วยนะครับ
โอ้ยโฟนโอ้ย
ขอบคุณแฟนๆทางบ้านที่แบบเห็นถึงความสามารถของอู๋แล้วก็โหวตให้อู๋ได้ถึงมาอยู่ในจุดนี้
อยู่แล้วด้วย
คนหนึ่ง
ก็เลยตัดสินใจว่าเอาเป็น
เพื่อนสนิทเนี่ยต้องออฟโรดต้าอู่ไหม
มึงเอาอีกแล้วนะ
ในรอบนี้เลือก position vocal ก่อนเลย ผมรู้สึกว่าคุกเข่ามันได้โชว์ที่ครบกว่าตั้งแต่เสียงต่ำมากๆ เสียงสูงมันได้ performance ด้วย
อันดับต่อไปค่ะออฟโรดค่ะ
พี่ชันนี่ยิ้มเหมือนมีอะไรเลยอะ
คือ ผมไม่รู้ว่าคนอื่นจะเลือกเพลงอะไร แต่ตอนนั้นที่ผมได้เลือกอ่ะ ผมรู้ถามใจตัวเองว่า ผมชอบเพลงอะไรมากกว่า และผมรอดกับเพลงอะไร
ก็ตื่นเต้นนิดนึงฮะว่าเราจะได้ร่วมงานกับใคร
ต่อ งงมาก
งงมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรกัน
ค่ะชี
เดี๋ยวเดี๋ยวเลือกเพลงอะไม่เท่าไหร่แต่กอดอะไรกันขนาดนั้น
แล้วปิดตาเอ้ยพี่เขาแบบ
เฮ้ย
เดี๋ยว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 อ้าหยอกล้อ
มึงแล้วอะไรกัน
เออเออกอดกอดเออเออ
อันดับที่หกค่ะ
งงไหมจับ
ค่ะ
จับหน้าด้วยอ่ะ ดึงตัวน้องไว้อะไรขนาดนั้นน่ะ
แล้วนี่เครื่องหมายทางการค้าไหม
เออ
เครื่องหมายการค้านะ
หัวใจอ่ะ
เออเครื่องหมายการค้าไหมเราไอคอนเนี่ยเออหัวใจเลยอ่ะ
ก็คือแคปไปก็คือ
เออแฟน
เอาอะไรมาไม่งานแต่ง
หกค่ะ ชีต้าค่ะ
ไปแรป slow motion
ต้าอู ออฟโรดคอปเปอร์ไดมอนด์ปลื้ม position ร้อง ทีมคุก
เขาเขาเลือกผิดกัน
บุญหมีภูบอสตาตั้ม
มาแล้วว่าให้เชียร์ต้าอู่เพราะว่าเจมส์ฝากมา
เออ
เชียร์ต้าอู่แต่เรามีในใจแล้ว
ก็คือ
ก็คืออุ้ยเราเชียร์หลายคนเลยนะ คนแรกที่เรารู้สึกว่าอุ้ยเรา
number one
number one love เลยคือออฟโรด
เออเขาเป็นแฟนต้าอู่หรือยัง
เออฉันก็กรี๊ดอยู่หนึ่งแปดคนที่สอง
พี่โดพี่แอม
เราก็คือเลือก position ที่เป็นร้องมาเนาะ เพราะฉะนั้นเอ่อเดี๋ยวเราจะมาแชร์ข้อมูลแชร์ไอเดียกันว่าถ้าพูดถึงเพลงคุกเข่าแล้วเราอยากจะแบบนำเสนออะไรยังไงบ้างนะครับ
จาก อี พี ที่
อยากลองร้อง high note ดูครับ อยากโชว์แบบเราก็สามารถทำตรงนี้ได้นะ คิดว่าทำได้ครับ เพราะว่ามีพี่เจ้าอู่ที่แบบเขาร้อง high note เก่งอยู่แล้ว ก็ให้เขาคอยดูให้
ไม่เห็นความ
คอยช่วยสอนให้ครับ
รักนะเอาจริงอะบางทีอะเหลือให้ชงบ้าง
ผมอยากจะลองให้คนอื่นเห็นว่า
คอปเปอร์อะภาพจำของคอปเปอร์ความน่ารัก ผมเลยพยายามให้น้องแบบมี inner ลองเสียใจสิ ถ้าน้องเสียใจน้องจะยังยิ้มอยู่ไหมหรือยิ้มแบบเสียใจมันเป็นยังไง
เออ
รอคอยครับ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เออ มันแก้เขินไงมึงคนมันเขินคนมันไม่ถูกหรอก
ประมาณนี้ใช่ไหมโย่ทุกคนสวัสดีครับ ผมเติร์ดจากวง Tilly Birds นะครับ ก็วันนี้เอ่อดีใจมากนะครับที่ที่ได้มาร่วมแสดงกับน้องๆนะครับ อย่าลืมติดตามพวกเราทีม
คุกเข่าเฮ้ยคุกเข่า
โอเคครับ นั่นแหละครับ
ได้
คำเดียวอ่ะ โห ออฟโรดว้ายออฟโรดหล่อมาก ไม่ทิ้ง
สายตาแบบดึงดูดมาก
เสื้อตัวนี้ดีมาก ดีกับน้องมาก
ภูมิใจว่ะ
โอ้โอ้โอ้
ไป เก้าสิบ คะแนนค่ะ
โอ้
ถือว่าเป็นคะแนนที่สูงมากนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะแสดงความยินดีกับต้าอูนะคะ ขอเชิญนั่งที่เก้าอี้ด้านหน้าได้เลยค่ะ
นี่คือคะแนนนะครับจากคุณผู้ชมออนไลน์นะครับ
จะมีใครเอาต้าอู่ลงได้ถามแค่นี้ก่อน
ที่เราบันทึก
เก้าสิบคะแนนอะ
แล้วก็ในทีมคุก
ชอบบอสอ่ะ บอสน่ารัก โอ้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 
ออฟโรด
เอารถในใจเวอร์
เออ สีแดงหัวใจสีน้ำเงินหรือเปล่า
สองเลยค่ะ ทีมสีแดงค่ะ เป็นต่อสมาร์ทเจเลอร์เชสเตอร์อันและออฟโรดค่ะ
เฮ้ยโบน่ารักอ่ะ
ได้รับคะแนนโหวตไปทั้งสิ้น หกแสนสามพันสี่ร้อยสิบสอง คะแนน ขอแสดงความยินดีกับ
แล้วก็ สิบ คนนะครับจะไม่ได้ไปต่อนะครับ อันดับต่อไปที่ผมจะประกาศนะครับเป็นอันดับที่ สาม ครับ
โดดเลยเหรอ
ยี่สิบหกคะแนน
ขึ้นเจ็ดแสนคนแรก
สามคนที่ยังได้ไปต่อ เราจะประกาศอันดับที่ สอง และที่ หนึ่ง ถ้าได้ยิน และอีกหนึ่งรายชื่อค่ะ ออฟโรดจากสังกัด A-Time ยี่สิบหก ค่ะ
เชิญเลยครับต้าห์อู๋แล้วก็ออฟโรดนะครับสองคนนี้นะครับเรายังไม่ทราบนะครับว่าใครจะเป็นคนที่ได้รับคะแนนโหวตสูงที่สุดนะครับจากคุณผู้ชมทั่วประเทศนะครับที่โหวตผ่านทางแอปพลิเคชันของ Lazada นะครับ
ค่ะ
หล่อมาก
ต้องถามความรู้สึก
ขอบคุณมากนะ
ของทั้งคู่นะคะต้าห์อู๋รู้สึกยังไงบ้างคะ
ผมดีใจนะที่มีคนรักผมมากขนาดนี้ แล้วยิ่งกว่านั้นคือเราหันไปข้างๆ เรามีเพื่อน มีน้องไม่รู้ว่าฝั่งเนี้ยใครจะได้ไปต่อบ้างแต่ว่าอย่างน้อยอ่ะทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้มีความสามารถกันหมดเลย แล้วก็อยากร่วมงานด้วยอีก นั่นแหละครับมันมันตื้นตันไปหมดเลย
มีอะไรจะบอกกับออฟโรดไหมคะ เพราะว่าที่ผ่านมาทุก mission คุณอยู่ด้วยกันมาตลอด แต่ว่าวันนี้คุณต้องมาชิง
พี่ซาดี
มันคือเรื่องจริง
ก็คือสคริปต์มาชัดมาก
จริง
ชัดเกิน
เอาอะไรมาไม่ชง
เพราะว่าที่ผ่านมาทุก mission คุณอยู่ด้วยกันมาตลอด แต่ว่าวันนี้คุณต้องมาชิงอันดับ
กูเขินแล้วนะ ถ้าจะถามกูขนาดเนี้ย
ก็ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรก็ไม่ว่าใครจะได้ที่หนึ่งหรือที่สองภูมิใจในตัวเองเพราะว่าคนเห็นเราแล้ว ถ้าคิดว่าตัวเองยังไม่เหมาะสมกับตำแหน่งที่หนึ่งหรือที่สองก็จงตั้งไว้เป็นมาตรฐานของตัวเอง แล้วก็ให้มันคุ้มค่ากับสิ่งที่คนดูให้เรามา
ออฟโรดเหรอคะ
มันตัวสั่นแบบไปหมดเลยครับแบบไม่ได้ลุ้นเรื่องอันดับว่าต้องได้ที่หนึ่งหรอกแต่ว่าเรารู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนแฟนคลับทุกคนชาวเดอะเวย์ทุกคนที่แบบเราไม่คิดว่าจะมีคนรักออฟโรดแล้วแบบทุ่มคะแนนโหวตให้ออฟโรดขนาดนี้ครับ แบบขอบคุณทุกคนจริง ๆ ที่ส่งกำลังใจแล้วก็คะแนนโหวตมาให้ออฟโรดมากขนาดนี้ ก็เราก็จะพัฒนาตัวเองต่อไปครับ แล้วเชื่อว่าต้องต้องพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นได้ครับผม
ไม่ผิดหวัง
ก่อนที่พี่พุทธจะประกาศคะแนนนะครับ ว่าใครจะได้อันดับหนึ่งไปนะครับ นี่เป็นคำถามสุดท้ายนะครับ ความฝันของผู้คุณใกล้ที่จะได้เดบิวต์เข้าไปทุกที แต่ว่าก็จะมีเพื่อนนะครับในสัปดาห์นี้ที่ความฝันของเขาอาจจะต้องไกลออกไปมากๆ ทั้งสองคนมีอะไรอยากจะบอกกับเพื่อนๆเราเป็นครั้งสุดท้ายไหมครับ